สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com GOLDAROUND วันนี้พฤหัส 21 กันยายนนะครับ เมื่อคืนผลประชุมเฟดรวมถึงการแถลงของเจอโรมพาเวลไม่ได้มีอะไรพลิกผันมากนะครับทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาเพียงเล็กน้อยขณะที่ทองคำไทยเองก็ยังเกาะอยู่แถวประมาณ 32,900 32,850 บาท ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสซิลิจำกัดนะครับ มาดูมุมมองของออสซิลิกันว่าการลงทุนทองคำในช่วงนี้จะวางแผนกันยังไงดีทั้งในส่วนของตัวทองไทยรวมถึงราคาทอง spot ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืนผลประชุม FOMC แล้วก็คำแถลงของประธานเฟดเองไม่ได้เหนือความคาดหมายเท่าไหร่นะครับ ราคาทองคำย่อลงมานิดหน่อยทิศทางจะเป็นยังไงต่อครับ
ภาพรวมยังมองว่านะครับด้วยการที่ราคาทองเนี่ยนะฮะ ปรับตัวขึ้นไปนะครับประมาณ test ประมาณ 1,950 เหรียญไม่ผ่านนะครับผม
อืม
ก็คือมองว่า คือยังไม่สามารถเบรกขึ้นเป็นขาขึ้นในระยะใหญ่ได้
อืม
นะครับผมฉะนั้นนะครับแน่นอนครับว่าการที่เฟดนะครับแถลงออกมา direction นี้รวมถึง dot plot ที่ออกมาที่คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้งในครึ่งปีหลังนี้
อืม
นะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยในเรื่องของ แรงกดดันต่อราคาทองอยู่นะครับอย่าลืมว่าในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับดอกเบี้ยตัวนี้ฮะ
อืม
ถือว่าเป็นยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ยังคงให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยซึ่งต่าง จากทองคำใช่มันยังคงทำให้ภาพรวมราคาทองเนี่ยถูกแรงกดดันจากปัจจัยตรงนี้มิหนำซ้ำครับในส่วนของกระแสการคาดการณ์นะครับจากที่นักลงทุนนะครับคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับประมาณ4ครั้งในปีหน้าตอนนี้เหลือ2ครั้งแล้วนะครับผมแล้วก็คาดว่าการตรึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังคงยาวนานนะครับฉะนั้นยังคงเป็นปัจจัยลบต่อตลาดทองอยู่ถ้าดูในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐล่าสุดครับยังคงมองว่าตัวดอลลาร์เขาเนี่ยนะฮะยังคงปรับตัวอยู่ใน
ทองคำ อืม อืม อือฮึ
direction ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่ฉะนั้นยังไม่หลุดเลยนะครับสัญญาณขาลงของดอลลาร์ฉะนั้นผมมองว่าทองยังคง
อืม
sideway อยู่ในกรอบประมาณ 1,900 เหรียญถึง 1,950 เหรียญต่อไปครับผม
อือฮึอย่างแนวโน้มเช้านี้เองก็ลงมาแถวประมาณสัก 1,930 อะนะครับ มีมันมีโอกาสลงไปทักเอ๊ยไปพักฐานลึกกว่านี้ไหมครับ
ใช่ ถ้าดูในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับราย time frame ราย 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับยังคงมองว่า direction moment ตามขาลงเนี่ยยังคงน่าจะไป test ประมาณ 1,920 เหรียญ 1,910 เหรียญตรงนี้ได้อยู่ผมมองว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของตัว
อืม
direction ของกราฟแท่งเทียน time frame ราย 1 ชั่วโมงเนี่ยมันสูญเสียขาขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ฮะ
อืม
มันเริ่มหลุดแล้วนะถ้าดูในส่วนของทางเทคนิคนะครับฉะนั้นน่าจะมีโอกาสนะครับที่ราคาทองเนี่ยน่าจะไปพักตัวแถวบริเวณโซนนู้นอยู่นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งนะครับ key แนวต้านหลักก็ยังคงเป็น 1,935 นะครับ
อือฮึ
ที่ยังคงจะต้องเป็นแนวต้านสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็วันอื่นๆต่อไปนะครับผมถ้าอยากจะเห็น 1,950 อีกครั้งหนึ่งครับผม
อะฮะกลยุทธ์
ครับ
ยังไงครับรอย่อซื้อหรือว่าไงครับ
กลยุทธ์การลงทุนด้วยกรอบการลงทุนยังคงอยู่ในกรอบ sideway ประมาณ 1,900 เหรียญนะครับถึง 1,950 เหรียญยังคงมองว่านะครับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะฮะถ้าไป 1,935 1,950 ไม่ผ่านนะครับก็ยังคง แนะนำเป็น sell นะครับผม
อ๋อเด้ง sell เนาะ
buy ใช่ครับ buy ได้ไหม buy ยังคงได้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโมเมนตัมเงินบาทยังอยู่ใน direction ที่อ่อนค่าได้ต่อนะครับ
อืม
ซึ่งเงินบาทตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับอยู่ประมาณ36บาทกว่าก็สูงสุด
อือฮึ
ใน1ปีเนี้ยนะฮะในปี 2023 เลยนะครับผมฉะนั้นนะครับแม้ตัว
อือฮึ
Gold Spot จะปรับตัวลดลงก็ตามแต่ว่าเราน่าจะไม่เห็นราคาทองที่ต่ำมากนักนะครับผมฉะนั้น
อือฮึ
direction การย่อ buy นะครับก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะพับมือรอซื้อประมาณ 1,920 1,915 เหรียญได้อยู่ครับสำหรับวันนี้ครับผม
อือฮึ ทองไทยสักประมาณสักเท่าไรอะครับถ้าเกิด1,920 1,915
เราประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 32,900 32,850 บาทนะครับลงไม่เยอะครับผม
อือฮึ ซื้อได้ไหมหรือว่ายังสูงไปหน่อย
สำหรับผมมองว่ามันยังสูงไปอยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่า
อือฮึ สวยๆสักเท่าไรอะครับสวย
สวยๆผมว่าประมาณ 32,850 อะไรอย่างเงี้ยณภาวะตรงนี้อะมันถือว่า
ๆโอ้โฮ
อย่างที่บอกครับเงินบาทมันอยู่ในโมเมนตัมที่อ่อนค่าแล้วก็
อืม
ทิศทางเงินบาทมันยังน่าจะอ่อนค่าได้ต่ออะครับถ้าดูในมุมของ Fund Flow ของนักลงทุนต่างชาติที่ขายบอนด์ออกมานะครับผมยังมองว่าเงินบาทในระยะเนี้ยยังอยู่ใน
ครับ
direction momentum ขา อ่อนค่าอยู่ครับฉะนั้นราคาทองเห็นถูกๆช่วงเนี้ยยากนะครับผมยากพอสมควรเลย
โอ้โฮ ถ้าเราซื้อ32850เราไปขายเท่าไรอะครับเป้าหมาย
ใช่ ผมเต็มที่ก็เก็บประมาณ150บาท100บาทนะครับในช่วงนี้
ก็คือไป High เดิมเมื่อวานนี้
ใช่ๆอาจจะแค่ประมาณ1,935คีย์หลักแค่นั้นนะครับผม
ประมาณเท่าไรครับถ้าเกิดทองไทย1,935
1,935น่าจะอยู่ที่ประมาณ33,000อะไรอย่างเงี้ยครับผม33,000 3แล้วก็1,945ก็33,100
โอ้โฮ
นะครับ
อือฮึ
ก็ยังคงอยู่ในกรอบอันนี้สำหรับคนที่เทรด spot นะครับ
ครับ อือฮึ
เทรดทองไทยเนาะไม่
ทองแต่ทองไทยก็ยังมีโอกาสทำ New High ใช่ไหมครับ33,000 33,050 บาทนี้ก็ยังแลดูว่ายังมีโอกาสไปได้ต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่ากรอบนะครับมันยังคงไป ยังน่าจะไป1,950อะไรพวกเนี้ยได้อยู่แล้วนะครับผมนะครับ
อือฮึ
ใช่ๆ
ถ้าเกิด1,950ทองไทยน่าจะประมาณสักเท่าไรได้ครับ
1,950ทองไทยผมประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ33,200บาทนะครับผม
อืมนั่นหมายความว่าเงินบาทจะต้องไม่หลุด36ลงมาถูกไหมครับ
นะครับ ใช่ครับใช่
อือฮึ
นะครับประมาณ
เงิน เงินบาทเรามองแนวต้านที่เท่าไรอะครับหลุด
วันนี้มองอยู่ที่ประมาณ30 36จุด จุดเดี๋ยวนะ36.40ครับแนวต้านนะครับ
โอ้โฮเยอะมากเลยนะครับ
วัน นี้เปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ32 36.25ครับผม
โอ้โฮเงินบาทก็อ่อนไม่หยุดเลยนะครับ
ใช่ครับสูงสุดในของปีนี้เลยนะครับผมนะฮะนั่นแหละฮะใครที่รอซื้อทองถูกๆยากเลยช่วงนี้ครับผมยากมาก
อือฮึ โอ้โฮถ้าเกิดเข้าทองไทยช่วงนี้มันได้จะคุ้มเสียไหมเนี่ย <chuckles>
ผมว่าน่าจะ ในกรอบแคบนะครับผมถ้าไม่ลงลึกจริงๆก็ไม่ได้ใช่แต่ภาพที่จะลงลึกจริงๆก็มองว่าก็ยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นมองเต็มที่ก็แค่1,900เหรียญนะครับผมนะฮะก็ยังคงเป็น
อ้อ อืม
direction นี้ต่อนะครับส่วนขาขึ้นภาพใหญ่เนี่ยก็ต้องรอให้เขาทะลุ1,950เหรียญขึ้นไปครับตรงนี้ก็
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันย่อไป1,900เหรียญเนี่ยทองไทยประมาณเท่าไรครับ
น่าจะไปต่อ 1,900 เหรียญครับทางเราประเมินว่าราคาไทยน่าจะอยู่ราวประมาณ 32,000 เดี๋ยวนะครับ32,000ประมาณ32,000ตอนนี้เท่าไหร่นะผมเริ่มงงแล้วตอนนี้32,850ใช่ไหมครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ราวประมาณ32,600อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มัน ใช่ๆๆๆ โอ้ก็ยังสูงเนาะ
600 ก็ยังสูงอยู่ใช่ๆ 6 700
เพราะว่าผมจำได้ที่เราคุยกันนี่คือแบบ32,000 31,800 31,900แล้วก็32,000ที่เป็นฐานรอบที่แล้วถูกไหม
ใช่ๆ
โอ้โฮแต่รอบนี้ยกมา
ยก
32,600เลยเหรอครับ
ยกฐานมาเลยครับผมใช่
โอ้สูงมากเลย
สาม ครับ32,700เผลอๆอาจจะไม่ถึงเงินบาทอ่อนอีกนะครับผม
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่จะ
ช่วงนี้ต้องเกาะใกล้ชิดเลยนะครับค่าเงินบาท
ใช่ครับผมใช่กรอบเหมือนเดิมครับ1,900 1,950ขึ้นไปก็ขายลงมาก็เก็บของครับผมนะครับยังหนีไม่พ้นกรอบนี้
อะฮะ โอเค
นะครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสสิรินะครับที่มาร่วมพูดคุยกันอย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับเมื่อเฟดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางมากนักนะครับ gold spot ก็ยังคงต้องถูกกดดันอยู่กรอบยังอยู่ 1,900 ถึง 1,950 นะครับรอดูว่าจะย่อลงมาแถว 1,920 หรือ 1,910 ได้หรือไม่ถ้าย่อลงมาก็ ให้ buy ได้นะครับขณะที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปยังไม่ผ่าน 1,935 1,950 ก็ยังมีโอกาสที่จะ sell ลงมาได้เช่นกันส่วนทองไทย ก็ถือว่ายังคงแข็งแกร่งนะครับมองว่าอาจจะย่อลงไม่ลึกมาก 32,750 32,800 ยังซื้อได้แต่ว่าแก็บที่จะทำกำไรก็ถือว่าน้อยมากก็ลองดูแล้วครับจะไหวกันหรือเปล่าถ้า รับความเสี่ยงได้ก็ลงทุนได้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ